ช่วงนี้แบบกิจกรรมเยอะมาก ยุ่ง ไม่ต้องช่วงนี้ ยุ่งทุกช่วงอะ แต่อันนี้มันแค่ยุ่งแบบ แค่จะหยิบขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ย เนี่ยคือช่วงเวลาเดินกลับมาคือน้องปัน ได้หยิบขึ้นมา เธอฉันยังไม่ได้ตัดมาจะเดือนหนึ่งละมั้งเนี่ย ฉันเหนื่อยมาก กิจกรรมเยอะมาก เดินทางเยอะมาก แล้วกลับมาจัดกิจกรรมมาก็เดินทาง แล้วกลับมาจัดนู่นจัดนี่ทำนั่นทำนู่น เหนื่อยมาก งานค้างแบบค้างแบบท่วมหัวไง ดูผมฉันดิ ลูกผมหรืออะไร ขึ้นเป็นแพะเลย แล้ววันนี้ก็เสลอจอดสกาย อ้อมตึกมานี่ ก็เลยกลัวไง ฟ้ามันดูเหมือนจะสว่างไม่สว่างนะ ความจริงอึมครึมมาก ฝนเพิ่งหยุดไปได้สักแป๊บนึง เมื่อกี้ฝนหนักมาก อันนี้ก็ นั่นแหละ รอดูต่อไปว่าตรงนี้มันจะแน่นหนาขนาดไหน ค่อยว่ากัน กลับจริงๆแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่มีแรง ต้องไปหาอะไรกิน ฉันต้องไปพักแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะมาแต่เช้า ไปชมอีก